สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับวันนี้จะพามาชมปืนยิงปลาราคา 1,500 บาทส่งฟรีปลายทางนะครับ 1,500 บาทนะครับเป็นชุดราง K1 เลยนะครับ 1,500 บาทได้ชุดราง K1 เลยนะครับนี่ครับ ปลายรางเป็นแบบนี้นะครับมีรูรับเชือกนะครับ ลูกดอกล่องวิ่งล่องข้างบนนะครับ มีความปลอดภัยนะครับราง K1 แล้วก็ไกกล่อง Easy Lock Stainless นะครับ มีตัวช่วยล็อกตรงนี้นะครับ ระบบ safe นกนะครับระบบ safe มีสปริงภายในนะครับการ safe ตกนะครับเนี่ยครับ ระบบไกรับประกันให้ตลอดอายุการใช้งานเลยนะครับ ใช้ไปยาวๆเลยนะครับ10 20 30 30 ปีนะครับยังสามารถส่งกลับมาเคลมได้นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับเรารับประกันให้ตลอดเลยนะครับ 1,500 บาทก็จะได้ท่อ PE 100 ปอนด์นะครับ1ชุดลูกดอก1ลูกนะครับยาง1ชุดแบบนี้นะครับ ปีกค้างคาวเป็นสแตนเลสตัวนี้เลยนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลครับเบอร์โทรศัพท์ 0972688650 ตามนี้เลยนะครับ เป็นงานทำสีดำด้านนะครับ ยิงดีนะครับตัวนี้ขายดีมากนะครับ 1,500 บาทเท่านั้นนะครับส่งฟรีปลายทางนะครับไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มนะครับ จ่าย 1,500 บาทที่หน้าบ้านได้เลยนะครับ เป็นชุดราง K1 อย่างดีนะครับ ฝากช่องทางการติดต่อไว้อีกครั้งนะครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลครับเบอร์โทรศัพท์ 0972688650 นะครับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ